สวัสดีค่ะ วันนี้มารีวิวเทรลเลอร์นะคะ ตัวนี้ตัวนี้เตรียมที่จะไปจะส่งแล้วนะคะ ตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนี่นะคะเทรลเลอร์ตัวนี้นะคะ เราจะไปจะส่งให้ลูกค้านะคะ อยู่ที่จังหวัดสระแก้วนะคะนี่นะคะเทรลเลอร์ตัวนี้สเปคนะคะ หน้ากว้างอยู่ที่สองเมตร แล้วก็ความยาวนะคะ ตัวนี้อยู่ที่สี่เมตรห้าสิบนะคะ โครงสร้างเหล็กรางหน้าสี่นะคะ ตัวนี้สเปคขนาดไปบรรทุกรถเกี่ยวนะคะ รถเกี่ยว ดี ซี เจ็ดสิบนะคะ นี่นะคะ มีชุดไฟไปให้ต่อไปเรียบร้อยนะคะ ที่ตัวเทรลเลอร์มีชุดไฟให้ครบชุดเลยนะคะ ชุดไฟครบชุดเลยคันนี้เตรียมที่จะจัดส่งแล้ว ตัวนี้ดุมล้อเป็นดุมล้อ L นะคะ ดุมล้อ L นะคะ ตัวนี้รับน้ำหนักได้สุทธิอยู่ที่ห้าตันนะคะ นี่นะคะ สเก็นยึดรถด้านข้างนะคะ มีให้ตรงนี้เรามีที่ร้านเรามีแถมให้ครบเลยนะคะ ครบชุดบันไดขึ้นลงนะคะ ชุดไฟนี่นะคะ สติกเกอร์สะท้อนแสงนะ ด้านหน้าด้านข้างด้านท้ายครบชุดเลย นี่นะคะ วันนี้เดินทางนะคะ เดี๋ยวไปถึงลูกค้าแล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายรูปถ่ายคลิปให้ดูกันอีกทีนะคะ โอเคค่ะ วันนี้เรามาจะส่งเทรลเลอร์นะคะ ถึงมือลูกค้าเรียบร้อยแล้ว ถึงบ้านลูกค้าแล้วนะคะ เทรลเลอร์ขนาดบรรทุกรถเกี่ยวนะคะ รถเกี่ยวรถไถนะคะ ขึ้นได้หมดเลยรุ่นนี้นี่นะคะ สเปคหน้ากว้างตัวนี้สองเมตรนะคะ แล้วก็ความยาวตัวนี้อยู่ที่สี่เมตรห้าสิบนะคะ โครงสร้างเหล็กรางหน้าสี่เป็นดุม L นะคะ รับน้ำหนักห้าตันนะคะ นี่นะคะ มีบันไดขึ้นลงชุดไฟให้ครบเลยนะคะคันนี้อยู่ที่จังหวัด สระแก้วนะคะ อยู่ที่อำเภอตาพระยานะคะ จะส่งให้ลูกค้าถึงรับถึงมือเรียบร้อยแล้วนี้นะคะ โอเค ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามได้เลยนะคะ โอเค เข้ากับรถไถนะคะ ใช้รถไถลากนะคะ ลูกค้ามาขึ้นฟางด้วยนะคะคันนี้ ขึ้นฟางด้วยบรรทุกฟางด้วยนะคะ นี่นะคะ